เป็นไงหนาวไหมแม็ก
หนาวมากเลย
หนาวมากเลยเหรอ
ไออยู่ สวีเดนเอ้ยไม่ใช่สวีเดนดิ
<laughs>
อะไรวะอินเดีย
อินเดียเหรอ อินเตอร์ดุดเหรอ โอ้โห กลับกล้องไหนวะเนี่ย โอ้เจอแล้ว อืม
มาก มาก
<laughs> ต้องเอาน้ำอีกว่ะ เอาน้ำอีกว่ะ เอาแค่ตัวฟางให้มันอยู่เฉยๆไอ้ตรงรูไหนก็ใส่ไป
ไม่กล้าลูบขนาดไหนไม่ค่อยกล้าลูบ แต่แม่งโดน เจอลวด อันนี้ดีครับปั่น ฟาง
ใช่ไหม ละเอียดยิบเลยนะ เอาแค่ช่วง ที่เป็นไอ้นั่นเออ พอปะล่ะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวพี่ปั่นอีก
ลูกเดียว
ปั่นคู่เดียว
ไม่เอา
เราบอกว่าใช้นิดเดียวพี่ก็เลยเอาขึ้นมานิดเดียว อัดแค่ปลาย พอไหมล่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวพี่ปั่นให้ใหม่ ละเอียดยับเลยนะ ชายคานะครับผม เขาเรียกอะไรนะ ที่นกนะครับ มาเจาะทำรังอยู่ใต้ชายคาแล้วก็ทำให้ ชายคา หลุด ร่วงนะครับตอนนี้เราก็เสริมตะแกรงครับผม เสริมตะแกรงใหม่ไม่ให้นกเจาะนะครับ พอเสริมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราปาด ฝั่งนี้ก็ฉาบนะครับนี่ เอา ขึ้นไปคุยหน่อยฝั่งนู้นอันนี้น้องแม็กนะครับลุย
ครับตัวนี้ก็จะเป็นฉาบ ธรรมดา ธรรมดาดิน ผสมปูนนะครับ เป็น สูตรใหม่ของทางร้าน ตัวนี้ก็จะเป็นฉาบเมื่อเช้า แห้งเรียบร้อยนะครับตัวนี้ แข็งนะครับไม่ใช่ไม่แข็ง สูงมาก ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เตรียม รับฤดูฝน เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยกว่าปีนเขาเองนะครับ พี่ ไปไหนแล้ว พี่ รับโทรศัพท์หน่อย จะลงไปกินน้ำก่อน มารับโทรศัพท์หน่อยมาลงไปกินน้ำก่อน ฝั่งเดิมฝั่งเดิม
มาดูด้านฝั่งนี้ก่อนนี่ครับ ตอนนี้เริ่ม รูระบายอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งช่อง นี่ครับนก ทีนี้นกไม่ได้เจาะแล้วครับ เพราะว่านี่ดูครับ สิ่งที่นกเจาะนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็พอติดตะแกรงทั้งหมดก็นกก็เจาะไม่ได้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับ ที่ เนื่องจากตอนแรกเนี่ย ความร้อนใต้หลังคา ร้อนมาก ก็เลยปรับเปลี่ยนนะ เจาะไปสี่ด้าน เจาะสี่ด้านนะครับ แล้วก็ให้ลมออกรอบทิศทาง แล้วก็มีตัวดูด นกนี่สุดยอดมากครับผม นี่ครับ ด้านในนี่ก็มีแต่รูนกทั้งหมดเลยนะ นี่อันนี้ก็ระบายอากาศจบแล้ว เดี๋ยวรอรับชมเนี่ยครับ เอาแค่ให้ดูเป็นรูปแบบเดี๋ยวขั้นตอนการทำงานจะลงให้รับชมอีกครั้งครับผม โอเค